ในช่วงที่มีฝนตกชุกเรามักจะพบว่ามีการระบาดของมอดเจาะลำต้นทุเรียนร่วมกับโรครากเน่าโคนเน่าโดยตัวเต็มวัยนะของมอดเจาะลำต้นทุเรียนนะจะมีขนาดที่เล็กมีสีดำปนน้ำตาลเป็นมันรูปร่างเป็นทรงกระบอกหัวตัดท้ายตัดขนาดลำตัวในยาวประมาณแค่ สองถึงสี่ มิลลิเมตรเท่านั้นเองหลังจากมีการผสมพันธุ์ตัวเมียจะวางไข่ที่มีรูปร่างยาวรีเรียงกันเป็นแถวยาวประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ฟองเลยหลังจากฟักเป็นตัวแล้วเนี่ยตัวหนอนจะกัดกินชอนชัยลึกเข้าไปในกิ่งและลำต้นของทุเรียนแล้วก็จะเข้าดักแด้ภายในรูที่อาศัยอยู่มอดเจาะลำต้นทุเรียนเนี่ยมีวงจรชีวิตเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถพบมอดเจาะลำต้นเนี่ยได้ตลอดเกือบทั้งปีนะมอดเจาะลำต้นทุเรียนเนี่ยมักจะเข้าทำลายบริเวณโคนต้นแล้วก็กิ่งทุเรียนที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าซึ่งเราสังเกตได้ง่ายก็คือว่าจะมีรูพรุนบริเวณโคนต้นและปากรูเนี่ยจะมีมูลของหนอนเนี่ยมีลักษณะเป็นขุยละเอียดโดยมอดนะครับจะเจาะเข้าไปกินในลำต้นได้ลึกถึง สองถึงสาม เซนติเมตรขึ้นไปซึ่งถ้าหากว่าต้นทุเรียนเป็นต้นขนาดเล็กก็จะทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยตายได้เลยถ้าหากว่าเป็นต้นใหญ่ก็จะทำให้มีเชื้อราซึ่งเป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยเข้าทำลายได้ง่ายแล้วก็ทำให้ต้นทุเรียนตายได้เช่นเดียวกันการป้องกันกำจัดมอดเจาะลำต้นทุเรียนเราสามารถทำได้โดยเราไปตรวจดูตามลำต้นของทุเรียนครับถ้าพบกิ่งแห้งที่ถูกมอดทำลายเนี่ยตัดแล้วก็นำกิ่งเนี่ยไปเผาไฟเพื่อตัดวงจรไม่ให้มีมอดขยายพันธุ์แล้วก็เพิ่มปริมาณและระบาดไปยังต้นอื่นสำหรับต้นทุเรียนที่มีต้นใหญ่ที่ไม่สามารถตัดทิ้งได้ต้นใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆแล้วเราคิดว่าต้องใช้พวกสารกำจัดแมลงใช้ไดโนทีฟูแรนอัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมหรือว่าใช้อิมิดาโคพริด ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมหรือคาร์บาริลอัตรา ห้าร้อย กรัมหรือพิริบิฟอสเมทิลอัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย ซีซี อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผสมร่วมกับปิโตรเลียมออยล์อัตรา สองร้อย ซีซี ทั้งหมดนี้นะครับผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรครับก็จะสามารถป้องกันและกำจัดมอดเจาะลำต้นทุเรียนได้ครับ